มาดูบรรยากาศหน้างานนี่ครับ
ใช้บริการ
อยู่ในโดมเลยนะ
ด้วยการนั่งชมเก้าอี้
บรรยากาศหน้างาน
แต่ผมคิดว่า
เป็นอย่างไรนะครับ
นะฮะหนึ่งท่านต่อหนึ่งตัว ถ้ามาสองท่านครับเก้าอี้เลยสองตัวนะฮะ
มีปลาโป่งด้วยหน้างาน
แล้วก็ยื่นบัตรให้กับพนักงานแล้วก็ช่วยปั๊มตาด้วยนะฮะเพื่อเป็นการเข้าออกนะครับซื้อแล้วออกได้นะครับเดี๋ยวจะบอกเข้ามาแล้วออกไม่ได้นะ ขอบพระคุณนะครับท่านที่มีบัตรมีตั๋วแล้วนะ
ก็เป็นบรรยากาศหน้างาน
มีบัตรมีตั๋วแล้วแล้วก็ท่านที่ยังไม่ได้ซื้อบัตร อันสมควรแล้วเนาะ ผมว่าไม่ถึง10 นาที นะ ทีมงานเราพร้อมหมดแล้วครับเนาะ
ตอนนี้ผู้คนก็
ที่นี่เราแสดงหัวค่ำ
น่าจะอยู่ข้างใน
และก็มีเวลาทำการแสดงและก็ต้องเลิกจากการแสดงเพราะว่ามันอยู่ในเมืองนะครับ เอาเชิญครับเชิญมาแล้วเชิญนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าข้างในคนเยอะหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้นี่คือบรรยากาศหน้างาน
นะ เชิญทุกท่านนะฮะ ครับพ่อแม่ที่หลั่งไหลกันมานะครับ ก็บอกศรัทธา หลั่งไหลกันมาเหมือนสายน้ำ
แต่ข้างนอกคนยังเดินเยอะอยู่นะฮะเดินเยอะอยู่
นะอันชุ่มฉ่ำนะ ด้วยมิตรรักและก็บรรดาแฟนเพลง ทุกท่านนะครับ
ข้างนอกคนยังเดินเยอะอยู่นะครับ
มาแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะฮะเพราะว่าข้างหน้า ห้องจำหน่ายตั๋วยังว่างนะฮะรีบครับไปซื้อซะก่อนนะฮะก่อนที่มันจะแออัดเบียดกันนะครับ
นี่คือหน้างานนะครับหน้างานยามค่ำตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าๆคนน่าจะมารอบดึกๆตอนที่น้องทำการแสดงเนาะก็เลยดูหน้างานยัง
ขอบพระคุณแฟนคลับด้วยนะ
ว่างๆอยู่
ทุกท่านเลยนะครับ อาจารย์สอนสุพรรณโน
กว่าหลักหน่วยหรือเปล่าพี่ดอกหลักหน่วยไม่เยอะ ชอบเบอร์สี่เนาะแต่ลูกนี้น้อยกว่าสี่หมายเลข2ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างาน
number 2 หมายเลข2จ้า เอาแล้วบ้านนี้เขาชอบเบอร์4นะเขาเผยไตออกมาแล้ว
ปลาโป่งปลาโป่ง
บ้านอื่นชอบไหมบ้านอื่นชอบไหม หมายเลข2ยังรอดปลอดภัยครับลูกต่อไปดีกว่าล้วงลึกๆขึ้นมาแล้ว
เดินชมบรรยากาศหน้างาน
หลักสิบครับหลักสิบ 10เยอะ10เยอะ หมายเลข19 19ครับหมายเลข19จ้ะ เป็นยังไงเป็นยังไง บีบหรือยังครับ ยังนะครับอ๋อยังนะ ยังพยายามลงแล้ว 19 ยังรอด
ยืดแขนออกไปแล้วก็เหวี่ยงทิ้งพี่
ลงต่อไป
ข้างในก็ไม่ได้เข้าไปดูนะว่าเป็นยังไงเนาะ
อย่างนี้ได้ตัวใหญ่ ไม่ตักดอกเดียวได้ตัวใหญ่ดอก
ครับบรรยากาศหน้างาน ตอนนี้
3 ดอก 20 บาทจ้ะ3 ดอก 20 บาทแจกตัวใหญ่ พี่มาดูเพลง
เข้าไปใกล้
20
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
20 20จะเป็นตัวเล็ก 20
อย่าให้ผ้าสีฟ้าตกให้เรา
3 ต่อ 20 แตก 3
จับนี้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  จับนี้จับนี้จับนี้ปาตรงๆอย่างนี้
มาได้ค่ะ
ปาตรงๆปาตรงๆ อย่างนี้ได้หนึ่งตัวคนนี้ได้ เอออย่างนี้ได้หนึ่งตัวแค่นี้แหละ
อ่ะเดินดูบรรยากาศ คนเยอะเลยนะครับ ตึงโซนนี้โซนปาโป เอาแต่ข้างในเวทีข้างใน ยังไม่ได้เข้าไปดูนะฮะแต่ว่าด้านหน้าก็ยังว่างอยู่เนาะ เพราะว่า สามทุ่มครึ่งนะครับน้องเล่นคอนเสิร์ต หลายคนเลยไม่รีบอาจจะเดินดูงานก่อน รอใกล้เวลาค่อยเข้าไปนะครับ เก็บบรรยากาศหน้างานนะครับให้ดู เนี่ยของกินของใช้เยอะแยะไปหมดเลย พา FC มาเดินเลาะเดินดูงานนะครับเป็นอย่างไรบ้างเนาะ
2หมายเลข8ค่ะ อย่าเพิ่ง มึงหยิบเลยถ้าเบอร์เดียวเลยหยิบเลย เบอร์1กับเบอร์1เดี๋ยวหยิบผิดเบอร์5ค่ะ ครบ5เบอร์แล้วส่งค่ะ4ค่ะครบ5ใบจบเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ขาดทุนยังไงก็ได้ อ้าว2เบอร์นะคะคนที่2เบอร์ หมายเลขแรกหมายเลขที่ออก หมายหยิบเลยค่ะมาล้วงเลยค่ะตองกำลังออกเลย เบอร์5ค่ะลูกแรกค่ะ ลูกต่อไปค่ะเบอร์5 2ทีเลยค่ะปลากระป๋อง2กระป๋อง คนๆหน่อยค่ะคนๆหน่อยเลขจะได้กระจัดกระจายคนๆหน่อยค่ะ
ข้างในก็จะเป็นโซนเดิน ดูของข้างนอกก็ โซนรถวิ่งผ่าน มีปั๊มน้ำมันด้วย เดี๋ยวเดินไปหาพี่ประยุทธ์ก่อนครับเดี๋ยวก็มาดูบรรยากาศในงานกันเป็นยังไงคืนนี้คน เยอะมากแต่ว่าเมื่อกี้ข้างในผมยังไม่เข้าไปถ่ายเนาะเพราะว่าไม่ได้ซื้อตั๋ว เดี๋ยวรอซื้อตั๋วหน้างานแต่ว่า ระหว่างนี้เราก็เดินดูงานกันไปก่อน นี่ครับข้างนอกคนเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ถึงการแสดงเนาะคนเลยยังไม่เข้าไปข้างใน เลยมาเดินดูของก่อน <laughs> เมื่อกี้ก็พาไปดูงู ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับบรรยากาศหน้างานครับ ตอน 2 ทุ่มกว่าๆเนาะ